สวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากที่เรารอคอยกันมานานแสนนานนะครับ ในที่สุดฟีเจอร์ของ Erling Braut Haaland นะครับผมก็มาสักทีนะครับผม <laughs> วันนี้มาพรีวิวให้ดูก่อนครับ ก่อนที่ตัวจริงจะเข้า PES Mobile วันจันทร์ที่ 19 นี้นะครับผม ค่าพลังตันทะลุ100อย่างที่หลายคนคาดหวังไว้นะครับสำหรับฮาแลนด์ทำเลเวลตันร่าง Featured Player Fan Choice นะครับผมตัน 100 นะครับ อายุ 20 ปีนะครับผมมาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ เกมรุก 98 ครับ ball control การควบคุมบอล 87 เลี้ยงบอล dribbling 90 นะครับ เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ tight possession 88 นะครับ ส่งสั้นส่งยาว 85 73 finishing จบสกอร์ 99 เต็ม max ครับ <laughs> ลูกโหม่ง 82 นะครับ ยิงลูกฟรีคิก 83 ลูกปั่นซ้าย 81 speed 99 ครับ ตัวใหญ่ แล้วก็ speed ดีด้วย speed 99 speed ต้น 97 ยิงแรง kicking power 99 ครับ โอ้ พลังกระโดด 97 แล้วความแข็งแกร่งยัง 99 เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โคตรโหดเลยครับแบบนี้ เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับผม เท้าขวาเนี่ยอาจจะมีความคล่องแคล่วค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าความแม่นยำใช้ได้เหมือนกันนะครับ skill นะครับ มี 10 skill เหมือนกับ base player เลยนะครับ ก็มี skill โหม่ง heading ฮะ skill ยิง chip chip shot control skill ยิงไกลพุ่งพุ่ง long range shooting นะครับ rising shot ยิงเหินเหินนะครับ acrobatic finishing นะครับ จบสกอร์ท่ายากๆ heel trick นะครับ ลูกตอกส้น first time shot ยิงจังหวะเดียว ยิงลูกจุดโทษ super sub ก็มีนะฮะ fighting spirit นะครับ เลือดนักสู้นะครับ playing style ของ Erling Braut Haaland คือ goal poacher หรือว่ากองหน้าตัวเป้าธรรมชาตินั่นเองนะครับ โอ้โห มาแล้ว นะครับทุกคน
I'd expect the whole defence to play with a bit more assurance with him in place.
อันนี้ดู โฉมหน้าใน PES PC ก่อนนะ ครับ นี่
He would be the obvious choice, wouldn't he?
หล่อๆ นะเท่ๆ นะครับเห็นสิว
He certainly has all the...
ด้วยเป็นไง <laughs> โคตรชัด สำหรับ Erling Braut Haaland นะครับ ตอนนี้เวอร์ชัน Featured Player ครั้งแรกนะครับผมเข้า Database แล้ว
So who's he picking out?
นะครับผมเข้าคิวที่จะมาให้เราได้เปิดตามล่าแล้วนะครับ ก็คือวันจันทร์ที่ 19 ที่จะถึงนี้นะครับผมมาในรูปแบบของ Fan Choice นะครับผมเป็นแพ็คที่เราสามารถเปิดครั้งละ 100 My Club Coin 100 ทองนะครับ แบบไม่จำกัดนะครับ เปิดจนกว่าคุณจะได้ตัวนักเตะที่ต้องการนั่นเองนะครับผมนี่เป็นค่าพลังที่ออกมาตาม เว็บ Database เรียบร้อยแล้วนะครับผมค่าพลังที่นำมาให้รับชมกันเมื่อสักครู่นี้คือค่าพลังจริงๆนะครับผมที่จะเป็นค่าพลังของ Erling Haaland ในเวอร์ชัน Feature Player Fan Choice นี้นะครับ เป็น Fan Choice Young Star นะครับ หรือว่า Fan Choice ที่เราได้โหวตกันเข้าไปนะครับผมดาวรุ่งยอดเยี่ยมของภาคนี้นั่นเองนะครับผมนอกจากฮาแลนด์แล้วก็มีนักเตะคนอื่นๆที่เป็นนักเตะดาวรุ่ง หลายคนน่าสนใจนะครับในแพ็ควันจันทร์นี้นะครับก็ติดตามกันนะฮะ สำหรับความสามารถเด่นๆของฮาแลนด์นะครับผมตั้งแต่เวอร์ชัน Base Player แล้วนะครับ Base Player Data Pack ล่าสุดนะครับฮาแลนด์เนี่ยจะตันอยู่ที่ 96 นะครับ ความสามารถเด่นๆ คือยิงแรงนะฮะ Kicking Power 99 สำหรับ Base Player นะครับผมและ Speed 98 นะครับผมแต่ว่า สำหรับฮาแลนด์ในร่าง Feature Player นี้นะฮะฮาแลนด์จะ speed 99 เลยนะครับ แล้ว speed ต้นเนี่ย 97 บวก 6 เลยนะครับ เมื่อเทียบกับ Base Player โคตรโหดเลยอะตัวใหญ่แบบนี้นะ สูง 190 กว่านะครับ แล้วความแข็งเนี่ย 99 เต็ม max ดูฮะ ครองบอลอาจจะไม่ได้พลิ้วนะ ไม่ได้พลิ้วเท่ากับเอ็มบัปเป้แต่ว่าความแข็งนี่เบียดลงยากครับกระแทกลงยากดูฮะแหวกมาดู แหวกมาได้ 3-4 คนครับ ถ้าแบบว่าไม่เหลี่ยมเสียเปรียบจริงๆ เอาลงยากนะครับ ความแข็งแกร่งเนี่ยสูงมากแล้วเกมรุกร่างนี้ก็ 98 ด้วยนะครับ จบสกอร์ก็ 99 เป็นอะไรที่โคตรสุดอะลองนึกถึงตำนานบาติสตูต้า <laughs> ถ้าเกิดใครเล่น Winning สมัยก่อนทันนะ บาติสเนี่ยยิง 9 กรอบ 9 นะครับ เอาบาติสมารวมร่างกับโรนัลโด R9 แหมผมเวอร์ไปปะ <laughs> อาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะฮะ ดูจังหวะนี้นะครับ บังแล้วพลิกตุ้มเข้าไป เข้าซ้ายครับ Kicking Power เนี่ย คือ ก็ Base Player เนี่ยเขา 99 อยู่แล้วนะครับ ยิงแรง 99 อยู่แล้วนะครับ แต่ที่มันโหดกว่าก็คือเรื่องของการจบสกอร์ด้วยนะ Finishing เป็น 99 ไปนะครับ แล้วจังหวะเบียดจังหวะพิงอ่ะ แข็งเนี่ย 99 นะครับ ดูจังหวะยัดแล้วบังแล้วพลิกนะครับ ขอให้ได้เข้าเท้าซ้ายนะครับ ตูมเข้าไปแบบนี้โหโคตรสะใจครับ ดูจังหวะการยืนตำแหน่งแล้วยืนตำแหน่งดีขึ้นนะครับผม Offensive Awareness นะครับผมร่างนี้จะ 98 นะครับ การหาช่องจะดีมากๆเลยนะครับ
Plenty positives to take from the first half,
การเข้าทำ จากด้านข้างนะครับผมถึงแม้ว่าฮาแลนด์เนี่ยจะเป็นนักเตะที่
despite the score, and converting make a world of
รูปร่างใหญ่นะครับผมค่าพลังกระโดดก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าความสามารถในการหม่งนะครับผมก็อาจจะไม่ได้หม่งดีโดเท่ากับโรนัลโดนะ แต่ก็อย่างน้อยมี skill heading มาด้วยนะครับ ก็ยังสามารถใช้จังหวะโยนจากด้านข้างแล้วเข้าฮอตหรือว่าเข้าหม่งได้นะครับ ตุ้มเข้าไปเนี่ยแต่ถ้าเป็นการยิงตามน้ำการยิงในกรอบเขตโทษ ยิงด้วยเท้าซ้ายเต็มข้อแบบนี้เนี่ยโอกาสเป็นประตูสูงครับจบสกอร์ 99 แล้วยิงแรง 99 นักเตะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆในเกมนี้นะ โคตรโหดโคตรสุดครับ ความอึดก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จาก 93 เป็น 97 นะฮะ บวกเกือบทุกอย่างอะสำหรับ featured player ร่างนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ base player อ่ะผมเปรียบเทียบให้ดูตามภาพนะครับผม บวกเกือบทุกอย่างยกเว้น kicking power เพราะมัน 99 เต็ม max อยู่แล้วไง มันบวกกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห สุดๆ ครับร่างนี้สุดๆ ทิ้งท้ายภาค 2021 นะครับผมมี feature ฮาแลนด์มาให้เราได้เล่นกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่นานนักนะครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่แม่มันทำให้เติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปของเกมนี้ก่อนที่จะจบภาคนะครับ ตุ้ม <laughs> ลูกนี้สะใจมากครับ ยิงกดด้วยซ้ายแล้วบอลโคตรแรงเสียบคานเด้งกระดอนพื้น โอ้โหโคตรสะใจเลยครับ ลูกยิงแบบนี้ กองหน้าที่ยิงหนักๆ ยิงแรงๆ แบบนี้เนี่ย ผมคนหนึ่งแหละชอบมากนะครับ สะใจมากฮะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้ฮะ ขอยิงแบบบ้าพลังไว้ก่อนนะ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงครับ finishing 99 อยู่แล้วดูฮะ ยิงเสียบคานเลย แล้ว skill ยิงไกลมีครบนะฮะ long range shooting rising shot สายสะใจชอบแน่นอนนะครับ หรือคุณจะยิงแบบยิงชิปก็ได้นะฮะ โอ้โห แล้ว skill super sub ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ถ้าใครมองว่าเอาเป็นตัวสำรอง แต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็คงไม่ต้องสำรองแล้วครับพลิกแล้วตูมเข้าไป โอ้โหโคตรสะใจ บังแล้วพลิก บังแล้วพลิกนี่กินเลยฮะ เลวานก็เลวานครับ ดูซานโชไขว้ลูกนี้จับบอลไขว้แล้วรอจังหวะพลิกหนีซิมงเคียร์แล้วซัดด้วยซ้ายเต็มข้อเลยครับ โคตรสุดเลยฮะ คุณจะเล่นด้วยความเร็วก็ได้นะ เพราะว่าฮาแลนด์ร่างนี้เนี่ย speed 99 นะ ตัวใหญ่ speed 99 และ speed ต้น 97 อ่ะแม่จะเอาอะไรจับครับมา จะโยนก็ได้ครับ พัก โอ้โห พักบอลแรกไม่ดียังตามเล่นต่อได้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ความแข็งแกร่งสูง โยกมาโยกยังพอครองบอลได้ครับ ขอลองปั่นได้ขวานิดนึงแม่คือปัญหาหนึ่งนะฮะที่อาจจะมีก็คือเรื่องของการยิงนะครับผมซึ่งเราอาจจะต้องฝืนๆให้เข้าเท้าซ้ายนิดนึงนะฮะเพราะว่าล็อกเข้าขวาเนี่ยประสิทธิภาพมันอาจจะน้อยลงนะครับผมมาดูจังหวะนี้ฮะดักแล้วก็แทกให้เสียเหลี่ยมไปดิ <laughs> ก็แทกยิงกว่ากองหลังอีกอะดูแล้ว speed ก็มีตัวใหญ่ speed สูงมาเดตามไม่ทันหรอกตูมเข้ามา <laughs> สัตว์ด้วยซ้ายเต็มข้อเลย มุมแคบแบบนี้โคตรสะใจเลยครับทุกคนยิงแสกหน้าดอนนารุม่าเลยโอ้โหเป็นอะไรที่หลายคนอยากได้อะหลายคนอยากจะมีอะแล้วถ้าเกิดคุณมีทองคุณได้แน่ๆ ตามล่าจนกว่าจะได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นPlayer of the Week เนี่ยคุณเปิดได้แค่ 3 ครั้งแต่ Fan Choice เนี่ยคุณเปิด จนกว่าทองคุณไม่มีเปิดอะจนกว่าคุณจะอยากได้นักเตะที่ต้องการอะ Fan Choice ก็จะมาช่วงนี้นะครับ ช่วงท้ายภาคแบบนี้นะ ดู speed แล้วเหลี่ยมเข้าซ้ายยิงแสกหน้าเลยดอนนารุม่าเต็มข้อชิปแบบนี้ speed ก็มีนะฮะ จะเล่นโยนก็ได้ โอ้โห วิธีการหยุดเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ถูกต้องก็คือการเสียบเลยครับซิมงเคีย
Obviously, he's not going to allow
ต้องกวาดแบบนี้เลยใช่ไหมถึงจะหยุดฮาแลนด์ได้นะครับ โยนฮะสายโยนก็ได้ครับเล่นเป็นวัยรุ่นปารีสก็ได้นี่วัยรุ่นนอร์เวย์ครับจอมานบู แหมจังหวะนี้เนี่ยโยนดีนะครับ speed ดีออกตัวดีแต่ว่า จังหวะจบสุดท้ายดูฮะแตะแล้วได้เปรียบทำไมไม่ยิงซ้ายก็งงเหมือนกันนะถ้ายิงซ้ายเนี่ยเสร็จแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นการพรีวิวนะครับก่อนที่นักเตะจะออกมาจริงๆนะครับผมในวันจันทร์ที่ 19 นี้นะครับผมเดี๋ยววันจันทร์ที่ 19 นี้เราตามล่ากันนะฮะยังไงก็ต้องให้ได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมารีวิวใน PES Mobile อีกทีหนึ่งนะครับส่งท้ายด้วยลูกนี้ โอ้สุดๆครับ Erling Haaland Featured Player มาแล้วครับพี่น้องฮาลันตัน 9 ไม่ใช่สิฮาลันตัน 100 ครับไม่ใช่ 9 แล้วนะครับซัดเข้าไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีฮาลัน
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Good distance on it. Great defensive work. It does take too much imagination to guess what would have happened otherwise. Yeah, the confidence we can admire, the decision-making we can't. He'll learn from it.